สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในมิติของความรับผิด ในเชิงกฎหมายอย่างจริงจังครับ ความรับผิดที่เรากำลังพูดถึง ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดทางจริยธรรมที่สวยงามนะครับ แต่มันคือหลักการทางกฎหมาย ที่ผูกพันบุคคลให้ต้องชดใช้ เยียวยา หรือรับโทษ ต่อความเสียหายที่เขาเป็นผู้ก่อขึ้นครับ หลักการนี้เป็นรากฐานสำคัญของความยุติธรรมในทุกสังคมครับ ในทางกฎหมาย ความรับผิดจะถูกแบ่งออกเป็นประเภทหลักๆ ที่สำคัญต่อชีวิตประจำวัน และการดำเนินธุรกิจของเราทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง ความรับผิดทางแพ่ง ความรับผิดทางแพ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดครับ แก่นของมันคือ หน้าที่ในการชดใช้ค่าเสียหาย เพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ ให้กลับคืนสู่สภาพเดิม หรือใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีการลงโทษทางอาญา ความรับผิดในรูปของ ความรับผิดฐานละเมิด หัวใจของความรับผิดฐานละเมิดคือ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมแทนเพื่อการนั้นครับ องค์ประกอบสำคัญที่นำไปสู่การรับผิดทางแพ่งมี 3 ส่วนหลักๆ ครับ การกระทำผิดกฎหมาย ต้องมีการกระทำหรือละเว้นการกระทำโดย จงใจหรือประมาทเลินเล่อครับ ความเสียหายเกิดขึ้นจริง ต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย สุขภาพ หรือทรัพย์สินครับ ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ การกระทำนั้นจะต้องเป็นเหตุโดยตรงให้เกิดความเสียหายนั้นขึ้นครับ ถ้าครบทั้ง 3 องค์ประกอบ ผู้กระทำก็ต้องรับผิด และชดใช้ค่าสินไหมแทน ซึ่งครอบคลุมทั้ง ค่ารักษาพยาบาล ค่าขาดรายได้ และค่าเสียหายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องครับ ความรับผิดตามสัญญา นอกจากละเมิดแล้ว ความรับผิดยังเกิดจากการผิดสัญญาด้วยครับ เมื่อคุณทำสัญญาใด ๆ กับผู้อื่น และคุณไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง เช่น การไม่ส่งมอบสินค้าตามกำหนด หรือส่งมอบสินค้าที่มีข้อบกพร่อง คุณก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการผิดสัญญานั้นครับ โดยหลักการแล้วก็คือการชดใช้ค่าเสียหายเช่นกันครับ ความรับผิดทางอาญา ความรับผิดทางอาญาจะแตกต่างออกไปครับ หลักการนี้ไม่ได้เน้นที่การชดใช้เป็นหลัก แต่เน้นที่การลงโทษผู้กระทำผิด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมครับ การรับผิดทางอาญาจะเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทำที่กฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิด เช่น การลักทรัพย์ การทำร้ายร่างกาย หรือการทุจริตครับ เงื่อนไขหลักคือต้องมีเจตนาหรือประมาทในการกระทำความผิดตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจนครับ ผลของความรับผิดทางอาญาคือโทษตามกฎหมาย เช่น การปรับ การจำคุก หรือการริบทรัพย์สินครับ ความรับผิดในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในหน่วยงานต่างๆ หลักความรับผิดจะยิ่งมีความซับซ้อนครับ ความรับผิดทางวินัยสำหรับข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เมื่อการกระทำผิดหรือประมาทเลินเล่อของคุณก่อให้เกิดความเสียหาย ความรับผิดจะเข้าสู่ความรับผิดทางวินัยด้วยครับ ซึ่งนำไปสู่การลงโทษทางวินัย เช่น การตักเตือน การภาคทัณฑ์ การตัดเงินเดือน หรือร้ายแรงที่สุดคือการไล่ออกครับ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐ แม้ว่าการกระทำนั้นจะเกิดขึ้นขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่หากเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอก โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ตัวเจ้าหน้าที่เองก็อาจต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมแทนแก่ทางราชการได้ครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ครับ สรุปหลักการของความรับผิด ดังนั้นครับ ความรับผิดคือกฎหมายที่กำหนดว่าผู้ที่สร้างความเสียหาย จะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำนั้นครับ มันคือการนำเอาหลักจริยธรรม แห่งการยอมรับผิดมาผูกมัดด้วยกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อสังคมครับ การยอมรับความรับผิดในทางกฎหมายจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นหน้าที่ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของพลเมืองที่เคารพกฎหมายครับ การตระหนักรู้ถึงขอบเขตของความรับผิดเหล่านี้ จะช่วยให้เราทุกคนระมัดระวังในการใช้ชีวิต การทำงาน และการตัดสินใจเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อให้เกิดความเสียหายทางกฎหมายที่ไม่พึงประสงค์ครับ ขอให้ทุกท่านดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ
สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร